เดี๋ยวช้าหน่อยนะ
ได้นะพี่หนิงได้
หนิงจบเท่านี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอโทษนะคะ
ถูกจับตามองอย่างหนักมากกับความสัมพันธ์ของคุณแม่ลูกหนึ่งหนิงปณิตา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ออกมายอมรับแบบตรงๆว่ามีปัญหาความรักกับสามีหนุ่มจินธรรมวัฒนะ แต่หลังจากนั้นหนิงก็เงียบหายและไม่ออกมาพูดเรื่องความรักที่มีปัญหาอีก จนเมื่อไม่นานมานี้หนิงยอมออกมาพูดแล้วถึงสถานะกับสามีจิน ว่าตอนนี้เลิกหรือยังไม่ได้เลิกกันโดยหนิงได้เปิดใจผ่านรายการแฉว่าชีวิตรักตอนนี้กับสามีจินก็ยังอยู่บ้านเดียวกันเหมือนเดิมและยังไม่ได้เลิกกัน ซึ่งที่ผ่านมาหนิงตอบเคลียร์ชัดทุกเรื่องไปแล้ว และยังคงเป็นคำตอบเดิมอยู่ พร้อมวอนทุกคนอย่าไปเสพติดภาพในโซเชียลเลย เพราะว่าภาพในโซเชียลเราทุกคนอยากลงภาพสวยๆดีๆทั้งนั้นซึ่งทุกครอบครัวทุกคู่สามีภรรยาก็มีปัญหาหมด และไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีปัญหา แต่พอเราเจอปัญหาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจากนั้นก็คือเราต้องมาแก้ปัญหา แล้วแต่ละคนก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกันสำหรับหนิงต้องขอขอบคุณลูกน้องนิรินมากที่ทำให้หนิงมีสติและใจเย็นเมื่อเจอกับปัญหา เพราะการเลี้ยงลูกสมัยนี้จะเลี้ยงด้วยคำพูดอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องเลี้ยงด้วยพฤติกรรมของตัวเรา ถึงแม้หนิงจะยังทำไม่ได้ 100% แต่มันต้องดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับลูก และหวังว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ และหนิงก็เป็นคนที่ถ้าเจอปัญหาอะไรแล้วเป็นคนชอบจบและต้องเคลียร์ให้จบชัดๆแต่ต้องยอมรับว่าบางเรื่องมันเคลียร์ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องปล่อยช่างมัน เพราะว่าหนิงเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก มันอยู่ที่ว่าจะจบแบบไหน ซึ่งเราไม่มีวันรู้ได้ แต่ถ้าวันนี้เราแก้ปัญหาไม่ได้ก็อยู่เฉยๆนิ่งๆ เดี๋ยวเวลาจะบอกเราเองว่าทางออกของปัญหามันจะเป็นยังไง และยอมรับความจริงดีกว่าแต่สิ่งที่ทำให้หนิงรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่มีปัญหาเรื่องความรักกับสามีและเป็นข่าว ซึ่งต้องยอมรับว่าบางครั้งมันเป็นข่าวไม่จริง คือลูกสาวน้องนิรินไปโรงเรียนแล้วเจอเพื่อนที่โรงเรียนพูดถึงเรื่องข่าวที่มีคนเมาส์กันมาพูดกลางสระน้ำโดยเรื่องนี้หนิงไม่ได้เป็นคนรู้ด้วยตัวเอง แต่แม่ของเพื่อนของน้องนิรินมาเล่าให้ฟัง จึงตัดสินใจถามลูกสาวว่าทำไมไม่เล่าให้แม่ฟัง ซึ่งคำตอบที่ได้จากลูกทำเอาหนิงพูดไม่ออกเลยทีเดียว คือลูกสาวบอกว่า วันๆแม่เครียดเยอะแล้ว ไหนจะงาน ไหนจะเรื่องส่วนตัวของแม่ หนูเลยไม่อยากจะเอาสิ่งที่หนูโดนไปกระทบให้แม่เครียดอีก เพราะว่าหนูรู้ว่าทั้งหมดที่แม่พยายามทำทุกวันนี้ เพราะแม่ทำเพื่อหนู พอหนิงได้ฟังคำตอบของลูกแล้วก็ไม่ได้โกรธและเข้าใจเด็กที่เอาไปพูดเมาส์กัน ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไปพูดหรอก แต่บางทีเด็กมันอาจจะได้ยินจากพ่อแม่คุยกันแล้วไปพูดกัน พร้อมวอนว่าอย่าเขียนข่าวที่ไม่ใช่เรื่องจริง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ